อาจไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดกรณีที่ว่าพรรคก้าวไกลพลาดเก้าอี้ประธานสภาไปแล้วจะกลายเป็นปมปัญหาพลาดเก้าอี้นายกไปด้วยหลังก้าวไกลยินยอมตามเงื่อนไขของเพื่อไทยเสนอชื่อนายวันมูหะมัดนอร์มะทาให้สภาเห็นชอบเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรแต่จะอ้างอิงว่าเป็นคนกลางก็ไม่กลางซะทีเดียวค่ะแต่เป็นคนกลางแน่ๆสำหรับสองพรรคที่ต่อรองเก้าอี้นี้มาตลอดหนึ่งเดือนเต็มก่อนจะสรุปร่วมกันเป็นนายนายวันมูหะมัดนอร์มะทาจากพรรคประชาชาติพรรคอันดับแปดในสนามเลือกตั้งเลยละค่ะณเวลานี้นับว่าเป็นทิศทางที่ดีค่ะทิศทางที่ดีไม่ใช่เฉพาะแค่แปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเท่านั้นอาจจะนับรวมไปถึงทิศทางที่ดีของพรรคการเมืองขั้วตรงข้ามไปด้วยโดยออกปากยอมรับไม่ติดใจนายวันมูหะมัดนอร์มะทาที่จะนั่งในตำแหน่งประธานสภาแต่ออกตัวที่ไม่แสดงเจตนาสนับสนุนเพราะในพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลยังคงมีก้าวไกลที่มีหลักการเสนอแก้กฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรรคประชาชาติก็มีข้อเคลือบแคลงสงสัยในการแบ่งแยกดินแดนในจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่ด้วยย้อนกลับไปดูเส้นทางทางการเมืองของนายวันมูหะมัดนอร์มะทาเริ่มจากพรรคกิจสังคมเติบโตที่สุดในพรรคความหวังใหม่โดยเฉพาะกับตำแหน่งผู้นำฝ่ายนิติบัญญัติแต่หลังจากนั้นยุบรวมพรรคเข้ากับพรรคไทยรักไทยแต่ด้วยวิถีทางทางการเมืองในกลุ่มวาดะหากจะครองใจคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ต้องเลือกที่จะไปร่วมงานกับพรรคในพื้นที่อย่างประชาชาติแทนแต่ยังคงถูกจับตาว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเพื่อไทยและหลังรับตำแหน่งประธานสภาตามรัฐธรรมนูญก็เขียนห้ามดำรงตำแหน่งในพรรคเพื่อความเป็นกลางในการทำหน้าที่โดยนายวันมูหะมัดนอร์มะทาก็พร้อมที่จะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคค่ะ
ครับถ้ารัฐรัฐถ้ารัฐกำหนดเราต้องเราต้องปฏิบัติตามครับนะเพราะว่าหัวหน้าพรรค คือประธานสภาต้องเป็นกลางแต่ผมต้องขอไปศึกษาดูรัฐธรรมนูญว่า ต้องต้องลาออกเมื่อไหร่ผมคิดว่าหลังจากโปรดเกล้าแล้วนะครับ
มันถือเป็นการเสียสละสองเด้งเลยไหมคะอาจารย์
ก็
เสียเก้าอี้
ก็ก็มีคนทำงานนะครับคือยังไงในพรรคก็ต้องมีคนทำงานแล้วก็ ไม่ใช่ว่าผมจะเป็นหัวหน้าพรรคตลอดไปนะก็ดีเป็นโอกาสที่คนที่ก็จะเป็นหัวหน้าพรรคต่อไปได้มาช่วยทำงานสานต่อนะครับครับ
อาจารย์ใช้คิดเวลาคิดนานไหมคะอาจารย์
นั่นนะฮะก็ มันเวลามันสั้นคิดคิดนานไม่ได้เพราะวันนี้จะโหวตแล้วครับ
<laughs> ทีนี้ตั้งข้อสังเกตค่ะว่านายวันมูหะมัดนอร์มะทายังเชื่อมต่ออยู่กับเพื่อไทยก็ไม่ต่างอะไรกับมุมมองที่จะมองว่าพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติก็เชื่อมต่ออยู่กับก้าวไกลเหมือนกันค่ะแต่หลังจากนายวันมูหะมัดนอร์มะทาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรครับหน้าที่ประธานสภาเต็มรูปแบบดุลอำนาจภายในพรรคย่อมหมายถึงการอ้างอิงถึงความเป็นก้าวไกลแล้วนายวันมูหะมัดนอร์มะทาจะตีความกันอย่างไรขาลอยหรือว่ายังคงอิงอยู่กับเพื่อไทยก็แล้วแต่บริบทต่างๆค่ะแต่หลังจากนี้จะนั่งบนบัลลังก์ขับเคลื่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบค่ะ และอย่างที่บอกเอาไว้ค่ะว่าอาจจะไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดค่ะกรณีที่ว่าพรรคก้าวไกลพลาดเก้าอี้ประธานสภาแล้วจะพลาดปมปัญหาไปให้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ผ่านไปด้วยแม้การโหวตเลือกนายกจะเป็นเสียงสสในกลุ่มเดียวกันกับการโหวตเลือกประธานสภาสามร้อยสิบสองเสียงเพราะรัฐธรรมนูญกำหนดให้เป็นองค์ประชุมรัฐสภาค่ะดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับเสียงสวด้วยค่ะและทีมเจรจาของก้าวไกลยืนยันล่าสุดว่าเสียงสนับสนุนเพียงพอตามเป้า สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงแล้วโดยเสียงที่จะมาเติมเต็ม หกสิบสี่ เสียงไม่ใช่แค่สวแต่จะมีสสต่างพรรคต่างขั้วมาร่วมโหวตด้วยเอาละค่ะทีนี้เราจะได้เห็นฉากทัศน์ที่บอกได้ว่าแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลยังคงสถานะการเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยของประชาชนไปได้แม้ก้าวไกลเพื่อไทยจะไม่ได้ตำแหน่งประธานสภากันทั้งสองพรรคฉากทัศน์นี้อาจจะเรียกว่าเป็นฉากทัศน์ที่ถ้าเสียงที่เข้ามาเติมเต็มไม่เป็นไปตามเป้าก็อาจจะเป็นฉากทัศน์ที่จะต้องตั้งข้อสังเกตเอาไว้เพื่อไทยจะต้องยินยอมและเปิดโอกาสให้ก้าวไกลโหวตนายกที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้กี่ครั้งกี่รอบก็ว่าไปแต่ขอให้ยินยอมเพื่อโหวตให้พิธาเป็นนายกให้ได้ค่ะเว้นแต่ว่าเพื่อไทยขอเปลี่ยนคือเปลี่ยนมือสับไม้ขอเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเองบ้างก็จะเป็นฉากทัศน์ที่สองทันทีและจะเป็นโอกาสของเพื่อไทยที่จะเดินหน้าเจรจาขอเสียงสนับสนุนในฐานะพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเองด้วยแต่เมื่อเพื่อไทยรับบทเดินหน้าเจรจาในทุกเรื่องแล้วจะโหวตนางสาวแพทองธารชินวัตรหรือนายเศรษฐาทวีสินหรือนายชัยเกษมนิติสิริโดยยังคงสถานะก้าวไกลเป็นพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลบอกเลยค่ะว่าผลลัพธ์อาจไม่ต่างกับการโหวตนายพิธาเว้นแต่ว่าเงื่อนไขของคู่เจรจาที่จะให้เสียงสนับสนุนขอเปลี่ยนสถานะพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อแลกกับเสียงสนับสนุนตรงนั้นล่ะค่ะคือจุดเปลี่ยนแต่ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อไทยว่าจะเลือกทางไหนหนึ่งคือปล่อยมือออกจากก้าวไกลเพื่อแลกกับเสียงสนับสนุนแล้วเลือกนายกของเพื่อไทยหรือไม่หรือว่าสองปล่อยมือแล้วให้อีกขั้วหนึ่งลุกขึ้นมาชิงการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไป เอาแบบฉากทัศน์ที่เพื่อไทยยอมปล่อยมือให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน จะมีพรรคเพื่อไทยกับพรรคเพื่อไทยรวมพลัง ส่วนพรรคประชาชาติบอกว่าอาจจะไว้ก่อนนะคะ อาจจะตามมาด้วย แล้วถ้าไปรวมกับพรรคที่อยู่ในกระแสว่าพร้อมจะเป็นแนวร่วมอยู่ด้วย นั่นก็คือภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐ รวม ห้า พรรค สองร้อยหกสิบสาม เสียง ถ้ายึดตามข้อมูลที่เช็คก่อนหน้านี้ เมื่อต้องยกมือโหวตนางสาวแพทองธาร คาดว่าเสียงสวในสายบิ๊กป้อมที่จะร่วมโหวตประมาณ แปดสิบ บวกลบค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ถือเป็นอีกทางรอดหนึ่งนะสำหรับฉากทัศน์นี้ แต่ถ้าเปลี่ยนชื่อแคนดิเดตนายกในฉากทัศน์ที่สอง จากนางสาวแพทองธารเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ คาดว่าสวที่จะร่วมโหวตด้วยเป็น แปดสิบ บวกบวกเลยละค่ะ แต่เว้นแต่ว่านะคะ ขอเว้นแต่ว่าเอาไว้ก่อนเพื่อไทยจะปล่อยมือ แล้วให้ขั้วตรงข้ามลุกขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาล แต่ท่าทีในเวลานี้ฉากทัศน์สุดท้ายอาจจะยากหน่อยค่ะ เพราะว่าเพื่อไทยก็ทิ้งห่างความเป็นรัฐบาลมานานหลายสมัยแล้วนะคะ เอาเป็นว่าแค่สมัยหนึ่งแต่ว่า สิบ ปีเลยแล้วกัน แต่เป้าหมายทางการเมืองหลังจาก สิบ ปี เวลานี้สูงกว่า จุดเดิมแล้วนะคะ แล้วถ้าเทียบไปถึง ยี่สิบ ปี ก็สูงกว่าจุดเดิมอีกด้วยซ้ำค่ะ จุดนั้นก็คือนายทักษิณชินวัตรต้องการที่จะกลับไทยนั่นแหละค่ะ ความที่เพื่อไทยอยากจะเป็นรัฐบาลขึ้นมาค่ะ